สวัสดีครับ เย็นวันนี้ผมจะเก็บดอกเก๊กฮวย เพื่อที่จะนำไปตาก แล้วก็นำไปชงเป็นน้ำเก๊กฮวยนะครับ มาดูกันนะครับว่าดอกเก๊กฮวย แถวบ้านผมก็ปลูกได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปปลูกในพื้นที่ที่อากาศเย็นจัดนะครับ ปลูกง่ายครับ ช่วงระยะเวลาที่เหมาะในการเก็บดอกนะครับ ก็จะเป็น ช่วงสายๆหรือช่วงบ่ายๆก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ไม่มีน้ำค้าง ถ้ามีน้ำค้างเนี่ยจะทำให้ดอกเก๊กฮวยของเราช้ำเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเชื้อราได้ครับ การขยายพันธุ์ก็ ใช้กิ่งปักชำนะครับหรือใช้เมล็ดปลูกก็ได้นะครับ ช่วงระยะเวลาที่เขาออกดอกก็จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาประมาณนี้นะครับช่วงฤดูหนาวนั่นเองครับ ดอกที่เก็บนะจะต้องไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไป หลังจากที่เขาบานได้ประมาณ สองสาม วัน เราเก็บได้เลยนะครับ สังเกตดูครับ บริเวณที่เกสร เกสรของดอกจะต้องเป็นสีเหลืองอยู่นะครับ ถ้าเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำแล้วเนี่ย ไม่ควรเก็บนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ ให้ดอกเก๊กฮวยที่เรา นำไปตาก หรือไปนึ่งหรือไปอบแห้งเนี่ยมันจะเป็นเชื้อราได้ง่ายครับก็เก็บดอกที่เกสรเป็นสีเหลืองๆอยู่ครับ กำลังจะบานดอกอีกเยอะเลยนะครับ ผมจะแบ่งไว้ส่วนหนึ่ง ให้เขาเป็นเมล็ดเพื่อที่จะเอาไว้ปลูกปีต่อไปครับ แต่ง่ายสุดเลยนะครับการชำกิ่งนี่ง่ายสุดเลย เลือกกิ่งไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไป เอาไปปักชำครับ แล้วก็ปลูกไม่ยากนะครับปลูกง่ายๆ เป็นไม้ดอกไม้ประดับก็สวยงามเนาะ เก็บไปอบไปตากแห้งแล้วก็ชงเป็นน้ำเก๊กฮวยก็ดีครับ บำรุงสุขภาพครับ จุดนี้ต้นเดียวเองนะครับ ต้นข้างๆนั้น ดอกยังไม่บานครับ ในส่วนที่เราเก็บนะจะมีทั้งดอกที่บานแล้วแล้วก็ ยังไม่บานนะครับมันก็จะออกให้เราเก็บเรื่อยๆครับ เก๊กฮวยมีพันธุ์สีขาวและสีเหลืองนะครับ สีขาวก็เก๊กฮวยเหมือนกันครับ แต่ผมว่าสีเหลืองเนี่ยมันสวยดีครับ โอ้นี่หลุดออกมา นี่ครับ กลีบดอกมันร่วงก็มีนะครับมันแก่แล้วนี่เดี๋ยวมันก็จะเป็นสีดำแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ ให้เยอะพอสมควรนะ แล้วก็ ไปดู การนึ่งนะครับก่อนที่เราจะเอาไปผึ่งแดดไปตากแดด แล้วก็เราจะได้ ดอกเก๊กฮวยแห้ง เก็บไว้ได้นานนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ได้เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยว เรานำดอก เอาไอ้หมีออกไปก่อนหมี นำดอกที่เราเก็บมา มาได้เนี่ยไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปนึ่งนะครับก่อนที่จะนำไปผึ่งแดดหรือไปตากแดดให้แห้งครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมครับ ไอหมีกวนอีกแล้วโอ้ชนต้นมะเดื่อฝรั่งครับมะเดื่อฝรั่งปีนี้ลูกไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวลูกนี้สุกแล้วมั้งเนี่ยครับ ไม่ทันนกครับนกกินหมดเลยนี่สุกแล้วครับลูกไม่ใหญ่เพราะว่า น้ำพึ่งลดไงครับน้ำมันท่วมมาเป็นเดือนครับ อย่าง ต้นเก๊กฮวยของผมเนี่ยปลูกไว้ ไว้ไว้หลายต้นอยู่นะครับ แต่ก็เหลือรอดอยู่สามสามสี่ต้นนะครับที่เหลือน้ำท่วมตายหมดเลยครับ กระถางที่มันอยู่กับพื้นเนี่ยตายหมดเลยแต่ ที่มันอยู่ใน ในกระถางยางรถยนต์มันอยู่สูงหน่อยนะครับมันก็เลยรอดครับ ไปครับ ตอนนี้ผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะนำดอกเก๊กฮวยมานึ่งเลยครับ ถ้ามีเยอะๆก็วางซ้อนกันได้นะแต่ของผมมีไม่เยอะครับ เอาพอได้กินเนาะครับไม่เยอะครับ พอได้น้ำดื่ม น้ำดื่มบำรุงสุขภาพครับ ไม่เยอะครับ แต่ก็จะมีให้เก็บเรื่อยๆครับ เพราะว่าดอกที่กำลังตูมๆเนี่ยมีอีกเยอะครับ เราก็นึ่งเท่านี้ก่อน โอเค น้ำเดือดแล้วครับ วางไปเลยครับ ปิดฝาใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นเองนะครับ ครบสองนาทีแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ นี่ครับ อืม กลิ่นหอมครับ กลิ่นหอม กลิ่นสมุนไพร นี่ครับ โอเค เท่านี้เราก็ได้ดอกเก๊กฮวยนึ่งนะครับ เหตุที่ต้องนึ่งเพราะว่าถ้าเรานำดอกเก๊กฮวยสดๆเนี่ย ไปตากแดดเลย ดอกของเขาสีจะไม่สวยนะครับ เราต้องนึ่งก่อน จะทำให้สีของดอกเก๊กฮวยเนี่ย สวยงามนะครับ สีสวยสีเหลืองครับ พอนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปตากแดดนะครับ ตากแดดอีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันครับ เท่านี้เราก็ได้ดอกเก๊กฮวยแห้งแล้วครับ พร้อมที่จะเอามาต้มน้ำมาชงน้ำสำหรับดื่มแล้วนะครับ เพื่อสุขภาพครับ ผมใส่ที่ตากเลยครับ ตัวนี้มันกันแมลงได้ด้วย แต่กันฝุ่นไม่ได้นะครับ ก็จะต้องตากใน ในจุดที่ไม่มีฝุ่นด้วยครับ ถ้า ท่านใดมีเครื่องอบเนาะครับ ก็ นำดอกเก๊กฮวยที่เรานึ่งเสร็จแล้วเนี่ย ไปอบได้เลยครับ ใช้ระยะเวลาในการอบก็ประมาณ แปด ชั่วโมง นานพอสมควรนะครับ ผมเลือกวิธีการตากแห้งนะครับเพราะสะดวกดีครับ ไม่อยากไปใส่เครื่องอบแล้วก็รอตั้งแปดชั่วโมงเนี่ยครับ เอาแบบนี้นะครับ พอในช่วงวันเราก็เอาไปตากแดดไว้นะครับ พอช่วงกลางคืนเราก็เก็บเข้าร่มไว้ เพราะว่าเดี๋ยวโดนน้ำค้าง ดอกก็จะเป็นเชื้อราด้วยนะครับ ที่ตากนี้ดีมากๆเลย เวลาเรา เราได้กล้วยน้ำว้ามาเนี่ย กินไม่ทันก็ใช้นี่แหละครับ นึ่งแล้วกลิ่นหอมดีครับ โอเคครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ตากแดดอีก ห้าถึงเจ็ด วัน เราก็ได้ดอกเก๊กฮวยแห้งพร้อม ที่จะชงน้ำดื่มนะครับหรือจะเอาไปต้มเป็นน้ำเก๊กฮวยก็ได้ครับ วันนี้ก็พาผู้ชมมาดูวิธีการเก็บดอกเก๊กฮวยนะครับ การนึ่งแล้วก็ การนำดอกเก๊กฮวยไปตากเพื่อให้เป็นดอกเก๊กฮวยแห้งสำหรับในเรื่องของการชงน้ำหรือต้มน้ำเอาไว้ดื่มนะครับฝากผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ